ที่เคารพนับถือ แล้วก็ขอถวายความเคารพกับพระ นวกะ ในเขตอำเภอบางบ่อทุกรูปด้วยความจริงใจนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็น พระรูปอื่นๆ เป็นแบบผมวันนี้ เขาก็คงจะไม่รับนิมนต์ ท่านเจ้าคณะอำเภอบางบ่ออย่างแน่นอน เพราะว่าที่โทรไปนะ่ะจิตใจมันกำลังแปรปรวนเหลือเกิน มันกำลังเข่งและเครียดเหลือเกิน ทั้งนั้น เราเป็นพระนี่ไม่น่าใช้คำว่าเครียด แต่ผมเครียดจริงๆเนื่องจากว่า เมื่อวันจันทร์ คนไข้ ที่ วัดผมเนี่ย ผมมี ห้องล้างไต คนอำเภอบางบ่อก็มีไปล้างไตที่วัดผมก็มี วันหนึ่งเก้าสิบกว่าราย และในขณะนี้ ทุกโรงพยาบาล และศูนย์ล้างไต ทั่วประเทศ กำลังเครียดกันหมดเลยเนื่องจากว่าน้ำเกลือเนี่ยมันขาดตลาด น้ำเกลือมันขาด ผมก็ประสบเช่นเดียวกันก็กำลังเคร่งเครียดว่าจะไปหาน้ำเกลือที่ไหน โยมคนหนึ่ง พอท่านรู้ว่าของเราขาดน้ำเกลือ โยมไปนู่นแถวแม่กลองไปซื้อเกลือมาให้ เป็นร้อยร้อยกิโล บอกท่านเจ้าคุณไม่ต้องกลัวแล้วน้ำเกลือไม่ขาดแล้วโยมซื้อเกลือมาให้เป็นตั้งสามร้อยกว่ากิโลเอามาทำน้ำเกลือได้ เป็นเกลือป่น เรา โยมไม่ใช่น้ำเกลือเนี่ยมันต้องต้องผ่านการผลิตอย่างนี้เพราะน้ำเกลือเนี่ยมันจะต้องเอาไปไล่ ไล่เลือดเอาเข้าไปในตัวเราแล้วเอามาล้างเอาเอาอาหารที่มันตกค้างในร่างกายเนี่ยออกมาล้างแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยก็ต้องน้ำเกลือล้างแล้วไล่ ไล่เลือดเข้าไปในตัวเอง ฉะนั้นน้ำเกลือเนี่ยมันต้องเป็นน้ำเกลือที่ทางราชการแล้วก็ทาง วิทยาศาสตร์เขาผลิตกันออกมาไม่ใช่น้ำเกลืออย่างนี้ โยมบอกตายแล้วท่านเจ้าคุณดิฉันก็นึกว่าเอาน้ำเกลือเอาเกลือเนี่ยมาผสมนั่นน่ะแล้วก็เอามาไปทำน้ำเกลือได้ ถามว่าโยมรู้ไงโธ่ท่าน ก็ฉันเห็นน่ะเวลาเขาโทษต้มอ่ะมันก็ต้องไปแช่กับน้ำเกลือแล้วก็มากินมันก็ถึงจะมีรสเค็มๆบอกไม่ใช่โยม ปรากฏว่าพอเรื่องน้ำเกลือยังไม่ทันไรเลย ก็ลงโบสถ์ พอลงโบสถ์เสร็จเรียบร้อย ดานประตูโบสถ์เนี่ยมันเกิดเปิด แล้วก็ เอ๊ะล็อกกุญแจเนี่ยที่มันเป็นแบบเขาควายเนี่ย มันก็เกิดเปิดขึ้นมา ผมเอ๊ะใครวะพระองค์ไหนเนาะ ลงโบสถ์แล้วก็ไม่ไม่ยอม ดาน ดานประตูโบสถ์ แล้วก็ ไอ้กรก็ไม่ ไม่ใส่ ไอ้ผมก็เดินไปปิด พอหันมาหันไปทางโต๊ะหมู่เฮ้ยหลวงพ่อก็หายไปองค์หนึ่งเว้ย ใจหายเลยพอหลวงพ่อหายไปองค์หนึ่งเราก็รีบถามว่าพระไปไหนปรากฏว่า พระพุทธรูปองค์หนึ่งหาย เป็นพระพุทธรูปสูงเนี่ยประมาณแขนนึงอะ น้ำหนักประมาณสี่สิบห้ากิโลเป็นพระพุทธรูปใหม่ เททองเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ พระพุทธรูปองค์นี้ตอนนั้นเททองหล่อด้วยเงินบริสุทธิ์เนี่ยน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลกรัม ผสมทองคำอีกประมาณสิบกว่าบาท สมัยนั้นเททองหล่อไว้เนี่ยเจ้าภาพก็ทำไว้ประมาณสามแสนกว่าบาทแต่มาปัจจุบันเนี่ยพระพุทธรูปที่สูญหายไปเนี่ยราคาประมาณเกือบสองล้าน สูญหายไปจิตใจมันก็ไม่ค่อยปกติ ฉะนั้นพอ ท่านเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่ออุปชาก็โทรไปก็บอกดีจะได้มาคลายความเครียด ด้วยการพูดไอ้นู่นพูดไอ้นี่มันจะได้หายเครียดบ้าง ท่านให้ผมมาทำบุญ ผมก็เลยไม่รู้ไม่ได้ถามท่านบอกครับครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วกันครับเลยไม่รู้ว่าท่านจะให้พูดด้วยหัวข้อด้วยเรื่องอะไร ฉะนั้นวันนี้ มาแล้วเนี่ย ขึ้นมานั่งตรงนี้แล้วก็ต้องพูด พูดอะไรก็ต้องพูดแน่นอน นะครับ ผมอยากจะพูดว่าพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นพระ มีบุญมาก คำว่ามีบุญตัวเนี่ยแปลว่าความสบายใจ เมื่อเราบวชเป็นพระเราเกิดความสบายใจ เมื่อกี้ก่อนจะขึ้นมาผมก็เดินไปดูตรงชายทะเลเอ๊ะชายชายน้ำเนี่ย ในน้ำก็มีปลาเยอะน้ำก็เยอะก็เจอพระ ก็คุยท่านบอกแม่หลวงพ่อองค์นี้หลวงพี่สังฆจาย ผมแจกเหรียญองค์ละเหรียญนะเพื่อจะไม่สึกบ้างท่านบอกโอ้โหแค่นี้ผมก็ร้อนใจแย่อยู่แล้ว ถามบอกร้อนอะไร จีวรมันร้อนเหรอบอกไม่ใช่มันร้อนใจ บอกร้อนใจเราก็บอกเอาไม่เป็นไรจะได้ใจเย็นๆขึ้น เพราะคนเราก็จะเป็นพระได้ พ่อแม่เราก็คอยวันนี้มานาน เราลองสังเกตดูว่า เราอยู่ในครรภ์ของพ่อเอ๊ะระหว่างพ่อกับแม่เรา มีความสุข แล้วกว่าเราจะเกิดมาเป็นคนได้ ก็จะรอดปากเหยี่ยวปากกาได้ ไม่ตายในครรภ์บ้าง ก็บุญแล้วเกิดมากว่าจะ เจริญเติบโตมาได้กว่าจะมาถึงเป็น เจ้านาคได้ ต้องมีอายุเท่าไหร่ยี่สิบขึ้นไป กว่าจะบวชได้ต้องมีอุปัชฌาย์ต้องมีคู่สวดมีพระรับรอง ความเป็นพระนี่มันยุ่งยากมากมาย มากมายครับสุดจะคลนานับได้ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้เป็นพระ พระนี่มาจากคำว่าวระแปลว่าผู้ประเสริฐ จิตใจเราก็ประเสริฐร่างกายเราก็ประเสริฐ เรามีบุญจริงๆผมเองปกติแล้วเนี่ย ผมนึกไม่ถึงเหมือนกันว่าผมจะต้อง บวชมาถึงตั้ง ตั้งหลายสิบปี ตั้งแต่ผมบวชมาเนี่ย ครั้งแรกที่สุดผมตั้งใจจะบวชเพียงเจ็ดวัน บวชยังเสียไม่ได้ พอบวชเจ็ดวันเท่านั้นน่ะ อยู่ไปอยู่ไปมันก็เออก็สบายดีก็เลยบวชมาเป็นเณรมาสองปี พอครบอายุบวชพระก็บวช บวชไปบวชมาบวชมาถึงบาทเนี่ย สามสิบแปดปี คิดจะบวชถึงเจ็ดวัน แต่ทนอยู่มาสามสิบแปดปี ผมก็มานั่งนึกว่า การที่ทนบวช ทนอยู่เนี่ย ไปคิดถึงใน ใน ในธรรมบท หรือใน ตำราทางพระพุทธศาสนา มีเรื่องเล่ากล่าวกันว่า มี เด็กคนหนึ่งเนี่ย ไปเล่นลูกลูกหินกัน พอไปเล่นลูกหินกันเท่านั้นแหละลูกหินเนี่ยมันกระเด็นเข้าไปในรู ไอ้เด็กคนนี้เขาวิ่งเอามือเข้าไปจับ จะเอาลูกหินออกมา ทันใดนั้นน่ะสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นงูมันฉก เด็กคนนี้ เด็กคนนี้ชื่ออายัญจทัต นี่ พูดไปถึงจะนึกชื่อออกอายัญจทัตถูกงูฉก เด็กเพื่อนๆที่เล่นลูกหินด้วยกันก็ตกใจ กลับไปบอก กลับไปบอกพ่อแม่ของอายัญจทัตว่า พามตาพาม คุณป้าคุณยายอายัญจทัตเนี่ยถูกงูฉกกำลังจะตายอยู่แล้ว ทีนี้ตาพามสองคนผัวเมียเนี่ยกำลังนั่งคุยอยู่กับฤาษีชีปายนะดาบส นั่งคุยกันอยู่นั่นน่ะก็ตกใจว่าเรามีลูกเพียงคนเดียวลูกเราก็กลับมาถูกงูฉกซะแล้วหรือก็ชวนกันมาดูพอมาดูเห็นอายัญจทัตนอนสงบแน่นิ่งไม่พูดอะไรเลย พอเห็นดังนั้นเสร็จเรียบร้อยฤาษีชีปายนะดาบสเนี่ยก็เลยตั้งกระแสจิตว่า กล่าวเป็นภาษาบาลี พอกล่าวเป็นภาษาบาลีเสร็จก็เป่าไปเพียงที่ร่างกายอายัญจทัต แล้วอายัญจทัตก็ลืมตาขึ้นมาได้ พอลืมตาขึ้นมาได้เท่านั้นแหละ ฤาษีก็บอกว่าตาพราหมณ์ เราเนี่ยหมดสัจจะของเราแล้ว ต้องเป็นหน้าที่ของตาพราหมณ์แล้วที่พราหมณ์เนี่ยจะต้องช่วยลูกตนเอง ตาพราหมณ์ก็บอกได้ไม่เป็นไร เห็นฤาษีเนี่ย ตั้งตั้งสัจจะอธิษฐานแล้ว เราก็จะขอตั้งสัจจะอธิษฐานบ้าง และตาพราหมณ์ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานพอตั้งสัจจะเสร็จก็เป่าไปที่ลูกตัวเองว่า ขอให้ลูกจงหายเถิดเป่าไปเพียง อายจทัตก็กระดุกกระดิกได้ลุกขึ้นไม่ได้ พอลุกไม่ได้เสร็จ ตาพราหมณ์ก็บอกน้องเอ๋ย พี่ก็มีสัจจะอยู่เท่าที่พี่ตั้งใจนี่แหละ ต่อแต่นี้ไปเป็นหน้าที่ของน้องแล้วที่น้องจะช่วยลูกเรา นางพราหมณ์เนี่ยก็เลยบอกได้ ดิฉันก็มีสัจจะอยู่ข้อหนึ่งแต่สัจจะของดิฉันเนี่ย ท่านฤาษีก็ตามพี่ก็ตามต้องออกไปไกลๆอย่ามาฟังเลย แล้วดิฉันเนี่ยจะตั้งสัจจะ ฝ่ายฤาษีก็บอกไม่เป็นไรจะออกไปห่างๆก็ได้ ฝ่ายตาพราหมณ์ก็บอกทำไมหรือสัจจะน้องเนี่ยมันมีมันมีกลเม็ดเด็ดพายอะไรหรือพี่ฟังไม่ได้ นางพราหมณ์บอกถ้าพี่ฟังไปแล้วเดี๋ยวพี่จะไม่สบายใจพี่จะเสียใจ ตาพราหมณ์บอกไม่เป็นไรพี่รับฟังได้ทั้งหมดเลย ขอให้ตั้งสัจจะช่วยลูกเราได้เถิด แม่พราหมณ์บอกพี่พูดจริงนะบอกจริง พี่รับฟังได้ทั้งหมด และแล้วเนี่ยนางพราหมณ์เนี่ยก็ตั้งสัจจะ พอตั้งสัจจะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เป่าไปที่ลูกตนเอง อายจทัตพอได้ตั้งได้สัจจะจากแม่ตัวเองก็กระโดดโลดเต้นหายเป็นปลิดทิ้งเลย ซึ่งสัจจะของนางพราหมณ์เนี่ย ของสตรีผู้นี้ผู้เป็นแม่ตั้งสัจจะว่า แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับเป็นภาษาบาลีก็ตั้งสัจจะแต่แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า ไอ้อสรพิษตัวใด ที่มันฉกลูกฉันในวันนี้ ฉันเกลียดมันที่สุดในชีวิตนี้ ความเกลียดไอ้อสรพิษตัวนี้ฉันใดฉันก็เกลียดผัวฉันไม่ผิดอะไรกับไอ้อสรพิษตัวนี้เลย ตาพราหมณ์ถ้าเกิดเราลองฟังดูว่าถ้าเกิดเราเป็นผัวอย่าผู้หญิงคนนี้มันหมายความว่าไง ไอ้งูตัวนี้ที่มันฉกลูกเนี่ยเกลียดขนาดไหน ก็เกลียดผัวขนาดนั้นเหมือนกัน นี่ โอ้โหตาพราหมณ์ผู้ที่เป็นผัวก็หน้าซีดหน้าเซียวเลยไม่รู้จะทำยังไง แล้วทีนี้ฤาษีก็เลยถามว่าอ้าวตาพราหมณ์ แล้วก็คาถาของตาพราหมณ์ มันเป็นอย่างไรหรือถอดเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า ทุกเช้ามาเนี่ยมีพระมีเณรเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตวันละตั้งร้อยลูก พระอุ้มบาตรข้าพเจ้าไม่พอใจพระเหล่านี้เลย แต่ข้าพเจ้าต้องจำใจใส่บาตรพระเหล่านี้ ไม่เคยเต็มใจจะใส่บาตรทำบุญเลยแต่ต้องจำใจทำบุญใส่บาตร นี่เป็นคาถาความจริงที่อยู่ในใจของตาพราหมณ์ ด้วยสัจจะเนี่ยเขาตั้งสัจจะไว้อย่างนี้ ทีนี้ถามว่าฤาษีเนี่ยตั้งสัจจะได้อย่างไรตั้งสัจจะว่า คำของฤาษีว่า ข้าพเจ้า บวชมาตั้งหกสิบปีแล้ว ข้าพเจ้าจำใจบวชที่สุดในชีวิตนี้ ข้าพเจ้าไม่เคยเต็มใจจะบวชในชีวิตนี้เลยแต่ต้องฝืน กลืนกินจำอยู่ด้วยความเป็นฤาษีตราบเท่าทุกวันนี้ นี่สัจจะของตาฤาษี ก็ถามกันต่อไปว่า ทำไมฤาษีเนี่ยจึงตั้งสัจจะอย่างนี้และทำไมจึงมีความจริงอย่างนี้ฤาษีก็บอกว่าข้าพเจ้าตั้งใจจะบวชเพียงเจ็ดวันเท่านั้นเอง พอบวชได้เจ็ดวันยังไม่ถึงเจ็ดวันคนนู้นก็มากราบคนนี้ก็มาไหว้เอาสักการะมาไหว้เต็มไปหมดเลยพอจะสึกเท่านั้นแหละโอ้ยท่านฤาษีอย่าเพิ่งสึกเลยโอ้ยพ่ออย่าสึกเลย อ้อนวอนไม่ให้สึกจึงต้องจำใจบวชมาเนี่ยตั้งหกสิบกว่าปีแล้ว ไม่เต็มใจจะบวชเลย ตาพราหมณ์ก็เลยบอกท่านฤาษีไม่เป็นไรหรอก จะสึกเนี่ย จะให้เงินเลยจะไปสึกบ้านไหนเมืองไหนก็ได้ไปสึกได้เลย ฤาษีก็บอกถ้าไม่สึกล่ะ ถ้าไม่สึกต้อง ปรับตัวปรับใจสมัย และจะได้เป็นที่กราบไหว้ของคนทั่วไปได้ ฤาษีก็ตั้งใจ บวช จนถึงแก่ มรณกรรมไป นี่เป็นคำสัตย์ของฤาษีส่วนตาพราหมณ์นั้นฤาษีก็ถามว่าทำไมหรือ ทุกเช้าเนี่ย มีพระเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตถึงไม่พอใจพระเหล่านี้พระเหล่านี้ไปทำอะไรให้ฤาษีหรือขอโทษทีพระเหล่านี้ไปทำอะไรให้กับตาพราหมณ์หรือพราหมณ์ถึงไม่พอใจพราหมณ์ก็บอกข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติมากอยู่ก็จริง แต่ก็กลัวว่าใส่บาตรพระเณรวันละร้อยกว่ารูปเงินทองมันจะหมดไปด้วยการทำบุญใส่บาตรนี่แหละ ฤาษีก็ถามว่าแล้วทำไมต้องจำใจทำบุญใส่บาตรก็บอกพ่อแม่ทำบุญใส่บาตรมาตั้งแต่ข้าพเจ้า แบบอก พอมาถึงข้าพเจ้าเนี่ยจะไม่ทำก็เกรงว่าชาวบ้านเนี่ยจะครหานินทามากมายจึงต้องทำบุญใส่บาตรตามประเพณีไป ด้วยเหตุเนี่ยจึงจำใจทำบุญทุกวันนี้ ฤาษีก็ชี้แจงการทำบุญให้ฟังว่าการทำบุญนี้มีคุณประโยชน์อย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ตาพราหมณ์ก็ถึงเกิดศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาและทำบุญด้วยความเต็มใจ ถามต่อไปว่าแล้วส่วนนางพามณีตั้งกระแสจิตว่าไอ้อสรพิษตัวนี้ที่นางเกลียดเนี่ย เกลียดฉันใดก็เกลียดผัวฉันนั้น ตาพราหมณ์ก็ถามว่าน้อง น้องเองเนี่ยอยู่กินกับพี่มาเนี่ยตั้งสิบกว่าปีมีพยานรักก็คือลูกเราอยัญจทัตนี้ น้องทำไมเกลียดพี่อย่างนั้นหรือ แล้วทำไมไม่ได้รักพี่เลยหรือกับเกลียดพี่ถึงปานนี้ นางก็บอกว่า นางเนี่ย มีคนรักแล้ว หวังว่าจะแต่งงานกับคนรัก แต่แล้วพี่ก็กลับไปขอใช้เงินซื้อฉันมา ฉันถึงต้องจำใจอยู่กับพี่ ตาพราหมณ์ก็บอกแล้วทำไมน้องไม่หลบลี้หนีพี่ไปล่ะไปอยู่กับชายคนรัก นางก็บอกว่าตระกูลฉันเนี่ย อบรมพร่ำสอนให้ซื่อสัตย์กับสามีให้ปฏิบัติดูแลสามีเป็นอย่างดีฉันจึงต้องจำใจอยู่กับพี่ อยู่ด้วยความเกลียดชังพี่ประดุจกับไอ้อสรพิษตัวนี้ คำน้อยก็ไม่เคยทำให้พี่บ่นคำเจ็บแม้แต่น้อยนิดก็ไม่เคยทำให้พี่ระคายเคือง แต่พี่เพิ่งรู้น้ำใจท่าแท้ว่าน้องไม่ได้รักพี่เลยนางก็บอกถูกต้อง ต่อแต่นี้ไปเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไหม ก็พูดด้วยกันนางก็บอกได้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความรักความปองดองกันและครอบครัวนี้ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการที่ลูกตนเองถูกงูฉกนั่นเองเขาจึงบอกว่า งูมีพิษก็เหมือนศิษย์มีครู งูไม่มีพิษก็เหมือนศิษย์ไม่มีครู งูสารพัดพิษเหมือนศิษย์หลายครู ฉะนั้นเรียนอะไรก็ให้รู้เป็นครูเขา ถ้าใครทำได้ดังนี้ก็ดีแน่นอน และวันนี้ ได้ทราบว่า มีการแสดงความยินดีกับครูบาอาจารย์ของสำนักอำเภอนี้ว่าจบปริญญาโท ท่านหนึ่ง พวกเราก็ปลื้มใจ พอทราบก็ดีใจ คำว่าจบปริญญาโทเนี่ย เราก็น่าชื่นชมว่าพระเรา น้อยองค์นักที่จะเดินมาถึงเป้าหมายปริญญาโท เวลาเราทำสามีจิกรรมหรือยกมือไหว้พระหรือไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้พระด้วยกัน เราท่านทั้งหลาย วันนี้ขอฝากไว้สักหน่อยว่า เวลาเราจะไหว้พระพุทธ คนสัพยอกเราว่า ไหว้พระพุทธระวังไปโดนทองเหลือง ไหว้พระสงฆ์ ไหว้พระพุทธระวังโดนทองเหลืองไหว้พระธรรมระวังโดนใบลานไหว้พระสงฆ์ระวังไปโดนลูกชาวบ้าน โบราณสอนไว้อย่างนี้ไหว้พระพุทธระวังไปโดนทองเหลืองอิฐหินปูนทรายกรวด ทำไมท่านกล่าวไว้อย่างนั้นเพราะเราไหว้แล้วเนี่ย เราไม่ได้โน้มจิตโน้มใจของตนเองไปอยู่ที่องค์พระรัตนตรัยท่านจึงกล่าวว่าระวังไปโดนทองเหลืองไปโดนอิฐหินปูนทรายกรวด ไหว้พระธรรมระวังไปโดนใบลานเพราะเราเองมีใบลาน ในใบลานนั้นใช้คำว่าจารพุทธพจน์ลงในใบลานแต่ไม่เคย ท่องมนต์ท่องบนมนต์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นท่านจึงเปรียบเทียบไว้ ไหว้พระสงฆ์ระวังไปโดนลูกชาวบ้านก็หมายความว่าพระสงฆ์ที่บวชแล้วไม่ประพฤติดีไม่ปฏิบัติชอบระวังไปโดนลูกชาวบ้าน เวลาเรากราบพระพุทธนั้นเราจึงเอายกนิ้วไว้ทรวงอกแล้วเวลาจะกราบถึงยกหัวแม่โป้งมาไว้เหนือคิ้ว ก็หมายความว่าเราเคารพนับถือพระรัตนตรัยสูงสุดเราจึงเอาหัวแม่โป้งเนี่ยไว้เหนือคิ้วนะครับจำไว้นะครับไว้เหนือคิ้ว เวลาเรากราบพ่อกราบแม่ ซึ่งพ่อแม่ท่านเปรียบเป็นพระอรหันต์ของลูกเราจึงเอาหัวแม่โป้งไว้ตรงจมูกรูจมูกสองรูหัวแม่โป้งสองอันเนี่ยเราเอามือหัวแม่โป้งไว้ตรงรูจมูกก็หมายถึงว่าพ่อแม่ให้ลมหายใจพวกเรามาเราจึงเอามือไว้ตรง ดั้งจมูก เวลาเรากราบครูบาอาจารย์เช่นเรามาแสดงความยินดีกับเจ้าคณะอำเภอหรือว่าใครจบปริญญาโทปริญญาเอกหรือใครเราจะต้องเอามือหัวแม่โป้งไว้ตรงปากเพราะว่าครูบาอาจารย์สอนให้เราพูดได้ สอนให้เราเขียนหนังสือเป็น เราจึงเอาหัวแม่โป้งไว้ตรง ตรงปาก เวลาจะไหว้เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายเพื่อน เพื่อนรักกันเราจึงเอามือไว้ทรวงอกเพราะเราคบกันด้วยใจ ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ฉะนั้นวันนี้ต้องฝากไว้หน่อยเวลาสึกไปแล้วเนี่ยให้รู้ว่าเวลาจะกราบพ่อกราบแม่กราบพระพุทธไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้เพื่อนฝูงเอามือไว้ตำแหน่งตรงไหนต้องฝากไว้ตรงนี้ด้วย อีกประเด็นหนึ่ง เวลาเราไปเนี่ยไปไหนเริ่มพิธีกรรมเราก็มักจะรับศีลห้ามะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณฐายะเรารับศีลอยู่ตลอดไป ทีนี้พอเวลาเราสรุปศีล อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ ผู้ใดจะไปสุคติได้ผู้นั้นต้องมีศีลเป็นที่รักสีเลนะโภคสัมปทาผู้ใดจะมีโภคทรัพย์ได้ต้องมีศีลเป็นที่รัก สีเลนะนิพพุติงยันติผู้ใดจะไปนิพพานได้ต้องมีศีลเป็นที่รัก เวลาในยุคปัจจุบันเนี่ย โยมไปทำบุญที่วัด ท่านท่านเอาสีไหนเนี่ยท่านอยู่สีไหน บางคนก็บอกเอาสีผมอยู่สีปีกสีนี้สีแดงบางคนบอกสีชมพู บางคนบอกสีเหลืองสีนั้นสีนี้เราต้องเลือกสีเลยนะเวลาเขาถาม ท่านอยู่สีไหนบอกอยู่ ไปสอนโยมที่ไหนโยมต้องเลือกสีนะไม่เลือกไม่ได้นะโยมบอกไม่ได้ดิฉันเป็นกลางบอกไม่ได้โยมต้องเลือก ต้องมีสีให้เลือกมีสามสี ถ้าโยมถามสีอะไรบ้างสีเลนะสุคติงยันติไง สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติสามสีเนี่ยต้องเลือกเราจะสีเอาสีไหน ต้องให้โยมเลือกได้ถ้าใครอยากมีโภคทรัพย์มากก็ต้องมีศีล มีศีลเป็นที่รักใครอยากจะไปสุคติได้ก็ต้องมีศีลเป็นที่รัก เวลาเราอาราธนาศีลและพระก็สรุปศีลเป็นอย่างนี้ทีนี้เราดูว่าศีลห้าข้อเนี่ย เรารับกันอยู่นั่นน่ะ บางคนเนี่ยรับตั้งแต่สาวยันแก่ แก่ยันตาย ก็อยู่แค่นั้นแต่พวกเราไม่เคยเอามาเปรียบเทียบในหลักปรัชญากันบ้าง ในศีลข้อที่หนึ่งผมอยากจะเปรียบเทียบว่าถ้าใครรักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ ปาณาติบาต ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามฆ่าสัตว์เนี่ย มันเป็นหลักประกันของชีวิตศีลข้อที่หนึ่งนะครับเป็นหลักประกันของชีวิตปาณาติบาต ศีลข้อที่สองอทินนาทานา หมายความว่าห้ามลักขโมยเป็นหลักประกันของ ทรัพย์สมบัติ ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจารา เป็นหลักประกันของ อะไรเอ่ย ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สามีภรรยานอนเตียงเดียวกันสมสู่กัน ถ้าสามีไปมีกิ๊กผู้หญิงไปมีแฟนใหม่มันขาดความซื่อสัตย์ ขนาดเป็นเพียงแต่ผู้หญิงผู้ชายนอนเตียงเดียวกันยังไม่ซื่อสัตย์ต่อกันชั้นไหนเลยมึงไปรับราชการกันไปเป็นอปตไปเป็นนายอำเภอไปเป็นผู้ว่ามึงจะไม่คอร์รัปชันประเทศชาติหรือ ก็ขนาดผู้หญิงผัวกันเมียกันยังคอร์รัปชัน โกหกมดเท็จไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ท่านจึงไม่ได้หมายถึงว่า ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นท่านหมายถึงความซื่อสัตย์ต่อกันและจริงใจต่อกัน ศีลข้อที่สามจึงหมายถึงความซื่อสัตย์ต่อกัน ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทา เป็นหลักประกันของ สังคม สังคมพระเราเนี่ย ถ้าเกิดคนนั้นใส่ร้ายคนนี้คนนี้ใส่ร้ายคนนั้นคนนั้นโกหกมดเท็จคนนี้ กล่าวแต่วจีทุจริตต่างๆเนี้ย สังคมเราจะมีความสุขไหม ถ้าเกิดเรา พูดหวานขานเพราะพูดแบบพระคิดแบบพระทำแบบพระมันก็มีความสุขท่านจึงกล่าวว่าศีลข้อที่สี่เป็นหลักประกันของสังคม ส่วนศีลข้อที่ห้าสุราเมรยะ ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าเป็นหลักประกัน อะไรได้ในร่างกายเราเนี่ยในศีลข้อที่ห้า เป็นหลักประกันอะไรได้ ลองคิดดูบ้างสิครับ คิดได้ไหม เอาในร่างกายตัวเราเนี่ยนะ ถูกนะประกัน ศีลข้อที่ห้าเป็นหลักประกันของสุขภาพถ้าเราไม่กินเหล้าสุขภาพจิตเราก็ดี ร่างกายเราก็ไม่เป็นเอโรคพิษสุราเรื้อรัง ในศีลห้าข้อเขามีข้อปรัชญาเปรียบเทียบไว้อย่างนี้เราก็จะเห็นได้เด่นชัดว่าถ้าเกิดชาวบ้านญาติโยมมีศีลห้าข้อนี้ก็จะมีแต่ความผาสุก ฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ยจงได้รับรู้ไว้ว่าวันนี้เวลาจะกราบไหว้พระ เรามี เอาหัวแม่โป้งไว้ที่คิ้วไว้ที่จมูกไว้ที่ปากไว้ที่อกสี่ประการ และศีลห้าข้อเป็นหลักประกันของ ชีวิต ทรัพย์สมบัติความซื่อสัตย์สังคมสุขภาพ วันนี้ฝากไว้เพียงเพียงนี้ต่อแต่นี้ไปผมอยากจะเล่าเรื่อง เรื่องไปประเทศจีนให้ฟังสักหน่อย เมื่อก่อนเข้าพรรษา ประมาณสัก เดือนหนึ่ง ถ้าเกิดพวกเราหรือปัจจุบันเนี่ย มีหนังสือพิมพ์อยู่ฉบับหนึ่งกำลังตีตีแผ่เกี่ยวกับพระคณะเนี้ยไปประเทศจีน ไปประเทศจีน แล้วก็ ในสเก็ตข่าวมันก็ไปถ่ายบนเครื่องบิน ว่า พระต้องนั่งทำวัดเย็นกันบนเครื่องบิน นั่งสมาธิบนเครื่องบิน เนื่องจากว่า เครื่องบินเนี่ยมันจะ ขึ้นประมาณสี่ทุ่ม แต่แล้วเครื่องบินเนี่ย มันต้องรีเดย์ออกไปขึ้นเอาสักตีสอง เพราะว่า ฝนฟ้าอากาศมันไม่เป็นใจพายุมันเข้า ทีนี้พายุมันเข้าก็ไม่รู้จะทำยังไงอยู่บนเครื่องบิน ก็เลยตัดสินใจนั่งสวดมนต์ทำวัดเย็นกัน ทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อย พายุมันก็ยังไม่สงบอีกนั่งกรรมฐานกันต่ออีกอ้าว นั่งกรรมฐานเสร็จเรียบร้อยพายุก็ยังไม่สงบอีกเดินจงกรมกันอีก ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสอง พายุมันสงบเครื่องบินถึงขึ้นได้ เขาก็เอามาลงสะเก็ดข่าว ทีนี้คนก็มานั่งคุยกับผมเขาก็นั่ง นั่งวิพากษ์วิจารณ์ด่าพระคณะเนี่ย ว่าไปประเทศจีนแล้วปรากฏว่าขณะที่อยู่ประเทศจีน หนังสือพิมพ์ก็ลงว่า วัฒนา โพที่ประเทศจีนสมเด็จพุทธจารย์เป็นประธาน หนังสือพิมพ์ลงตัวใหญ่กว้างเนี่ยเราอยู่ในประเทศจีน เราก็ก็ฟังดู พอกลับมาโยมที่มันนั่งพูดให้ฟังก็นั่งโพธนา ขอโทษเถอะโยม เขาด่าพระชุดเนี่ย ด่าไม่มีดีเลยบอกโยมสะใจแล้วยัง ตำหนิด่าสะใจหรือยังพระชุดนี้ที่เป็นไปจีนเนี่ยเขาบอกมันยังไม่สะใจเลย มันล้างผลาญเงินของเขาเยอะแยะ ด่าเราก็บอกอืมไม่เป็นไรให้โยมด่าแกก็นั่งโพธนาไปนะ ท่านเจ้าคุณน่ะมีความเห็นยังไงบอกเหรอโยมท่านเจ้าคุณมีความเห็นไงเหรอก็เจ้าคุณก็อยู่บนเครื่องบินลำนั้นแหละ เราก็บอกเจ้าคุณนี่ก็นั่งอยู่บนเครื่องบินลำนั้น เขาบอกตายแล้วท่านอยู่ด้วยเหรอบอกอ่ะก็อยู่สิ เราก็เลยเล่าให้โยมฟัง ว่าระหว่างที่พระเนี่ย ไปในประเทศจีนเนี่ย ญาติโยมน่าจะภูมิใจ เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ไทยเราน่าจะปลาบปลื้มใจ ดีใจเป็นที่สุด โยมแกก็เลยถามว่า งั้นท่านลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ เราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า ประเทศไทยของเราเนี่ย มีพระพุทธศาสนาแบบมหายานเนี่ย เข้ามาประดิษฐานในประเทศไทยเรา ตั้งกี่ร้อยปีมาแล้ว วัดนั่งเล่งยี่ วัดโพ โฟแมนวัดโพแมนวัดต่างๆเนี่ย และคณะสงฆ์เราก็ถือว่าเป็นพระ เหมือนกัน รับรองเหมือนกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงรับเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกมีพัดยศมีเกียรติยศให้เหมือนกันหมดเลย พระเจ้าอยู่หัวไม่มีลำเอียง เห็นไหมประเทศไทยของเรา
วันนี้จึงขอใช้คำว่าเจริญพรและสวัสดี